ครับแค้นมานานวันคืนที่เลวร้ายยอมให้มันได้เอาเปรียบ เหยียบกันจนแทบจมลง
แกเป็นใครวะ
ข้า
ติดดิน
การยิ่งยศไพลีพ่าย
ทะลุมานานมันเกินจุดยอมแล้วความอดทนพร้อมจะโบยบิน บอกตัวเองวันนี้พอ จะเป็นเสือขอยืนหยัดลองวัดใจ ประกาศสั่งฟ้าท้าชนกับ
ผู้การฆ่าตัวตายแล้วไม่ใช่เหรอ
อันตราย
ไม่ไม่จริง
เดินลุยมันเข้าไปทั้งที่รู้เป็นตายเท่าๆกันหันกลับทำไม่เป็น
อ๋อ ไอ้หน่วย เดี๋ยวนี้เองเป็นใหญ่เป็นโตแล้วล่ะ
ต่อจากนี้เดินตรงไม่มีถอยเดินนี้มันก็ไม่เป็น
ดาวบนบ่าของเองเนี่ย มันไม่ได้ช่วยให้เองฉลาดขึ้นเลยนะเว้ยหน่วย
ทั้งทั้งที่เห็นว่ามันไม่ง่ายได้ถึงแม้ศัตรูจะยิ่งใหญ่ก็ไม่ถอย
ผู้การยิ่งยศจริงๆด้วย
ขอยืนหยัดท้าชน
ใช่สิวะ แล้วนี่เองยังไม่แก่ตายอีกเหรอวะเนี่ย
ไม่สู้ก็ตายถ้าสู้ก็ตาย
บ้าเหรอไอ้นี่ผู้ร้าย
มันต้องเจอต้องลองสักที
ยิง
เมื่อชีวิตมีครั้งเดียว จะเป็นเสือขอยืนหยัดลองวัดใจ ประกาศสั่งฟ้าท้าชนกับอันตราย เดินลุยมันเข้าไปทั้งทั้งที่รู้เป็นตายเท่าๆกันหันกลับทำไม่เป็นต่อจากนี้เดินตรงไม่มีถอยเดินนี้มันก็ไม่เป็นทั้งที่เห็นว่ามันไม่ง่ายได้ถึงแม้ศัตรูจะยิ่งใหญ่ก็ไม่ถอย
ไอ้หน่วย
ขอยืนหยัดท้าชน จะเป็นเสือขอยืนหยัดลองวัดใจ
เฮ้ยหยุด
ประกาศสั่งฟ้าท้าชนกับ
พวกลืออยากจะตายกันนักหรือไงวะฮะ
อันตราย เดินลุยมันเข้าไปทั้งทั้งที่รู้เป็นตายเท่าๆกันหันกลับทำไม่เป็นต่อจากนี้เดินตรงไม่มีถอยเดินนี้มันก็ไม่เป็นทั้งทั้งที่เห็นว่ามันไม่ง่ายได้ถึงแม้ศัตรูจะยิ่งใหญ่ก็ไม่ถอย
เป็นไงบ้างวะไอ้หาน เป็นไง แล้วข้า จะกลับมาจัดการกับพวกนอกรีตอย่างพวกเอง
ขอยืนหยัดท้าเดิน เข้าไป ถึงแม้ศัตรูจะยิ่งใหญ่ก็ไม่ถอย